มึงหลับตาเดินเหรอ ระวังหน่อยสิไอ้เหา เป็นส้นตีนอะไรวะ แค่นี้ให้หล่นได้ ถ้าเขาชำรุดเนี่ยเสียราคาหมด ไอ้โง่เอ้ย ลบ เฮ้ย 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 อืม ไอ้เพิก สักวันนึงกูต้องตามฆ่ามึงให้ได้ มันน่าสงสัย สองครั้งแล้วนะคุณเพิก ผมย้ายมาอยู่ที่นี่สองเดือน คุณไม่เคยจับกุมผู้กระทำผิดได้เลย คุณทำงานภาษาอะไร
หัวหน้าก็ทราบครับกำลังของเรามีน้อย
ก็รู้ว่าน้อย คุณยังปล่อยให้ลูกน้องตาย คุณมันทำงานแบบเอาตัวรอดนี่หว่า
ผมทำตามนโยบายและคำสั่งของกรมทุกอย่าง ทั้งการป้องกันและก็ปราบปราม พื้นที่เป็นหมื่นๆไร่ มันเกินกำลังที่เราจะดูแลได้ทั่วถึง หัวหน้าเพิ่งจะย้ายมาอาจจะยังไม่เข้าใจถึงปัญหาที่นี่
คุณจะมีปัญหาอะไรที่ไหน ผมไม่สนใจ ผมต้องการอย่างเดียวคือผลงาน
ครับผมทราบ หัวหน้าต้องการความก้าวหน้าในวงราชการ แต่ถ้าหัวหน้าได้ลงมาคลุกคลีกับผมบ้าง ได้รับรู้ถึงความยากลำบาก ความขาดแคลน และอันตรายรอบด้าน หัวหน้าคงเข้าใจ
<laughs> ไม่จำเป็น ผมใช้เวลาหกปี กว่าจะเรียนจบปริญญา งานผมเป็นงานใช้สมอง ไม่ใช่กำลัง
อืม ถ้างั้น คงต้องใช้เวลานานหน่อย กว่าคุณจะได้เป็นหัวหน้าคนที่ดีได้
คุณไม่ต้องมาสอนผม ต่อไปนี้ ผมจะตามงานคุณทุกระยะ ถ้ามีอะไรผิดปกติ ผมจะตั้งกรรมการสอบสวนคุณทันที
สั่งอาหารมาก่อนนะ จะเอารถไปเติมลม
อืม
อืม อืมกำลังหิว
อืม
โอ้อะไรวะ
อืม
ครับดูดิโอ้โหเริ่มมีสีสันแล้วเว้ยเฮ้ยดูโอ้โหเรือนร่างอืม
อื ม
นั่งตรงนี้ดีกว่านะคงเย็นดี
มีโบเลยกูอยากกระตุกเพื่อนโบ
รับอะไรดีคะ
อืมต้มยำมาอย่างปลาทอดกรอบแล้วก็ส้มตำปู
ทอดมันกุ้งมาทิ้งด้วยนะ
อืม
ค่ะ
กินอะไรอย่าง
ไม่มีอาหารป่าหรอกค่ะรับรองได้
อืมก็แล้วไป ไปแล้วก็ไป
โอ้
ส่งยิ้มมันเชียว
อืม
ดูสิ ทิ้งสายตาด้วยเห็นไหม
อ่ะใช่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 ที่ก็ดูเขาไม่แล โอ้ยแสบตาหมดเลยกู ฝาแฝดหรือเปล่าวะฮะฮะ
กูนึกว่าไฟไหม้ร้านเว้ย
อืมนี่ไฟบ้านโว้ยไม่ใช่ไฟป่า กูดับเอง กูหน่วยบรรเทาเก่านะเว้ย
งั้นเอาเลย
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย โอ้โหลงหน้าหน้าด้านไปเลยเพื่อนเอาไปเลยไปเลยไปไปไปเลย
อืม เอ๊ะ อืม
เสร็จเพื่อน
อยู่นู่นสิตัวเสือกมานั่นละ
อืม
มาเที่ยวหรือจะน้อง
ก็ไม่มีญาติที่ไหนนี่
เออ งั้นพี่ขอสมัครเป็นญาติสักคนนะน้องนะ
อืม
มึงเล่นแรงกับกูเลยเหรอวะเฮ้ยไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเนี่ย
รังแกผู้หญิงเหรอ
เฮ้ย
เน่มันแรงเน่แรง
ไปไกลเพื่อนไปไกลลุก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 
รับไม่ทัน
อย่าไปกลัวเขา
ของไม่ขลังเลยไง จะมาไปแล้ว
เอาลุกก่อน
อย่ารุนแรง
เฮ้ย
อย่าดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่ากูไม่ถนอมแล้วกูกระซวก ฮ่า
กูเข่าเลยนี่
เฮ้ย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  ยา ยโอ้เอาตากู
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วเว้ย เป็นไงเป็นไง
มานี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยมาทำเพื่อนกู
เฮ้ย
เอ้าเอ้า
โอ้ยกูจุกกูจุก โอ้ย ว้าว
ฉันเปล่าฉันเปล่า ฉันไม่ได้เจตนา
จุกไม่หาย
หนุ่ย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 
ฉันฆ่าคนตาย
อืม
เธอมันตายแล้ว
อืม ใจเย็นไว้หนุ่ยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นก่อน
ไม่เอาแล้วจ้าแม่ไว้
เฮ้ยรอรอรอกูด้วยสิเฮ้ยรอด้วย
ใจเย็นไว้ ไม่เป็นไร
แล้ว
รอด้วย
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ฉันฆ่าคนตาย
ไม่เอานะไม่
เฉยๆอยู่ทำไมเราไปสิเร็ว
อย่าร้องนะขึ้นรถเร็วเข้า มาสิขึ้นรถเร็วไม่ต้องกลัวขึ้นไปเร็ว
เกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงสามคนฆ่าต้อยตายครับ
อ่าแล้วผู้หญิงไปไหน
ก็ขับรถสวนไปเมื่อกี้เนี่ยครับ
อืม ใครก็ได้ไปแจ้งตำรวจที ผมจะตามคนร้ายไปก่อน
ครับ
อ่ะ เป็นอะไรไปซะละ
นั่นสิทำไมอ่ะ
ว้า
ยิ่งรีบอยู่โถเอ้ย
ไม่รู้สิ
เธอก็อะไรนักหนา อื เป็นไงบ้างอะน้อย
ก็ไม่เห็นมีอะไรหลุดนี่ไม่รู้มันดับได้ยังไง
แล้วทำไงดีอะ
ก็ต้องทิ้งรถไว้ที่เนี่ย
ฮะ
ไปเอากระเป๋าเหอะ
อืมอ่ะ เอามาสิเร็วลุย
นี่ไปเก็บเสื้อผ้า
ระวังนะ เออ เอ๊ะ อืม ตามไป ทำไมถึงมาทักมันได้วะโทน ก็ไอ้เปลวสิ เสือกออกความคิดให้ใช้เส้นทางลัดหลังเขา เจอเขาเต็มตีนเลย
ถ้าผมไม่สกัดมันด้วยระเบิด ป่านนี้ได้ฝังศพกันเองแล้ว
โง่ โง่กันทั้งนั้น ว่าสั่งลือแล้วว่าใช้เส้นทางด้านตะวันตก เสือกละเมิดคำสั่ง ทำงานกับพวกปัญญาอ่อนก็อย่างเงี้ย มันน่าจะตายตายกันมั่งก่อนดี <laughs> นายพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก สัญญากับผมแล้วว่าจะจัดการทางด้านไอ้เพิกให้ผม ปล่อยมันขวางทางผมอยู่อย่างเงี้ย ให้ผมทำยังไงอ่ะ ไอ้เพิกน่ะมันหัวแข็ง บ้าอุดมการณ์ อัวกำลังหาทางเล่นงานมันเรื่องวินัยอยู่ ได้ผลเมื่อไร <laughs> เราก็สบายใช่ไหมโทน
ก็รีบๆทำกันสิครับเจ้านาย
ใช่ ถ้าพูดแล้วไม่ทำ ก็เหมือนในพวกบ้าน้ำลายนะ
โอ้ไม่ได้ถามลือ เริ่มงานอีกครั้งหนึ่งได้ไหม มีลูกค้าติดต่อมาทางญาติอัว ครั้งเนี่ยส่งต่างประเทศเลยนะเว้ย <laughs> ได้เห็นเงินล้านแน่ เอาเฉพาะดีหมีเขากวางอ่อน อุ้งตีนหมีเท่านั้น <laughs>
อืม
<laughs> เขาควางอ่อนอุ้งตีนหมี มันนึกว่าทำได้ง่ายๆ
หลังตีนกูแล้วก็กูให้ทันทีเลย
เฮ้ย บ้าเอ้ย
ลูกพี่ปล่อยมันว่าอำนาจอยู่ได้ เป็นผมอ่ะเอาระเบิดยัดปากไปนานแล้ว
มึงนึกว่ากูชอบหน้ามันนักเหรอ กูจำเป็นต้องทน เพราะมันเป็นคนหาตลาดให้เรา
แต่ส่วนแบ่งไม่ไปทำนะพี่
พวกเรามีตั้งหลายคน ได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันคนเดียวเอาไปสี่สิบ
แม่งเอาเปรียบชิบหาย
อืม
เฮ้ย อดทนกันหน่อยไว้พวกเรา งานกูเข้าที่เมื่อไหร่ กูไม่เอามันไว้แน่ กูจะฝังให้มันเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่แหละ
ถ้าพวกเธอหนีเข้ามาในเขตความรับผิดชอบของผมจริงมันก็น่าเป็นห่วง เพราะที่นี่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย และพวกล่าสัตว์ใจโหด
เพราะมาสร้างความลำบากให้กับคุณเพิกแท้ๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับกำนัน ผมยินดีช่วยเหลือเสมอ ไม่แน่บางทีผมอาจจะขอกำลังจากกำนันมาช่วยปราบปรามไอ้พวกนี้ก็ได้
ผมพร้อมที่จะให้ความร่วมมือคุณเพิกเสมอไอสัตว์พวกนี้อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน
ผมดีใจที่รู้ว่าไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียว
เราข้าราชการหัวอกเดียวกัน คุณเพิกเดือดร้อนเมื่อไหร่บอกผมทันที
ขอบคุณครับกำนัน พรุ่งนี้ผมอาจจะช่วยออกค้นหาอีกคนหนึ่งก็ได้
ฉันน่ะเคยวาดฝันเอาไว้นะ กลับจากมาเที่ยวที่นี่แล้วจะกลับรวบรวมเงินไปทำคอกปศุสัตว์และวัวนม แล้วก็ทำไร่
แล้วไงอีก
แต่ตอนเนี้ยฉันจะได้กลับไปทำอย่างที่คิดไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้
คนที่มีความพยายาม จะมีความสำเร็จเสมอ อย่าคิดอะไรมากเลยหนุ่ย เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก แล้วเนี่ยฉันจะติดคุกไปไหน ตุ๊ก ฉันจะพยายามช่วยเหลือเธอเอง
ความจริงฉันก็ไม่อยากจะมาเลยอ่ะ แต่เพราะเธอคนเดียวลากฉันมา
คิดจะเอาตัวรอดคนเดียวหรือไงอ่ะ
ก็มันจริงเนี่ย ทำไมเพราะเธอฉันก็ไม่มาลำบากอย่างนี้หรอก
เธอสองคนอย่าทะเลาะกันสิ ฉันยังกลัวอยู่ด้วย แล้วเนี่ยตำรวจจะมาตามจับฉันหรือเปล่า ไม่จับเธอคนเดียวหรอก แล้วทั้งสามคนนี่แหละจะติดคุกพร้อมกัน
ฉันก็ไม่รู้บ้าอะไรด้วยก็ไม่รู้
นอนกันเถอะดึกละ พรุ่งนี้เช้าเราจะต้องออกเดินทาง ไม่ต้องกลัวป่าแถบนี้ฉันเคยอยู่มาสองปีแล้ว
เราจะไปไหนกันเนี่ยน้อย
เราจะเดินข้ามเขาลัดเข้าทุ่งผานาง ที่นั่นมีหมู่บ้านชายแดน เราจะหลบไปอยู่ชนบทสักพักพอเรื่องเงียบค่อยกลับเข้ามาใหม่ หวังว่า กลางทางคงจะไม่เกิดเรื่องขึ้นซะก่อน ฉันไปไม่ไหวแล้ว พักกันก่อนเถอะ ถ้าคืนพักบ่อยๆอย่างเงี้ย เราจะไปไม่ถึงบ่อน้ำข้างหน้าก่อนมืดแน่ ก็ฉันไปไม่ไหวจริงๆนี่น้อย
พักสักเดี๋ยวก็ได้น้อย
ก็ได้ อีกสิบนาทีเราจะเดินทางต่อ
อืม
ตุ๊กเราเสียใจด้วยนะ ที่ทำให้เธอกับน้อยต้องมาลำบากอะ
มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกอย่าคิดมากเลย
แต่เราไม่สบายใจอะ ไอ้อย่างนี้ดีมาก เราจะกลับเข้าไปในเมืองไปมอบตัวกับตำรวจ
เฮ้ยเธอจะบ้าเหรอถ้าทำอย่างนั้นอ่ะเราก็ต้องติดคุกกันไปหมด
เราก็จะอธิบายความจริงให้ตำรวจเขารู้ เราคงจะไม่โดนโทษหนักหรอก
อืมเลิกคิดเรื่องนั้นสักทีเถอะเราน่ะเดินหน้าแล้วไม่มีคำว่าถอยเด็ดขาด
อย่าขยับ ผมขอจับคุณในข้อหาฆ่าคนตาย
คุณมีสิทธิ์อะไรจะมาจับฉันอะ
พลเมืองดี
เอ๊ะ ออกจากป่าเนี่ยแวะครัวไทยปากช่องหน่อยนะพี่นะ
เฮ้ย รอยกระทิงเว้ย ตัวเบ้อเร่อเชียวรอยกับเต้าชามอ่ะ
โอ้โห มาไปแล้วพี่ ตรงนี้ลอยเลยเละ ลอยเกือบเท่าชาม ที่บ้านกูลอยเท่ากับมา
เฮ้ย
ส่งปืนมาสิฉันจะช่วย ชื่นใจฉันนะ ส่งปืนมาสิฉันจะช่วย โอ้ย เร็วสิ ฉันไม่ยิงคุณหรอกนะ เร็ว เชื่อใจฉันเถอะนะ
เฮ้ย
โอ้ย
หนีเร็วโอกาสเป็นของเราแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ยระวังระวังเลยไปแล้วทางโน้น
ไปต่อเร็วโอ้โอ้เร็วเข้า
ไปหน่อย
มาแล้ว
ทิ้งปืน
เฮ้ย ทิ้งพ่อมันสิทิ้งพ่อมันเนี่ยนี่ไอ้แวนเฮ้ย นี่ไอ้สัตว์ฮะ ตามล่ากูอยู่เรื่อยไอ้สัตว์ตามล่ากูดีนักไอ้สัตว์ฮะ นี่นี่นี่เฮ้ยตามล่ากูดีนักไอ้สัตว์นี่ นี่โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตีมึงให้ตาย อ้า เฮ้ยอ้า อ้า เฮ้ย เฮ้ย มึงเฮ้ย ตามลาวีไปถึงไหนเออเสร็จแล้วมึง มึง เฮ้ย ข้างตกปลา เฮ้ย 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 มึงตาย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
นั่นแน่อย่าขยับ วิชัย
ยินดีที่ได้พบกันอีกคุณน้อย
ยินดีมาก นึกว่าจะหนีพ้น เสร็จแล้วคราว